ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบการรีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เรียกว่าผมจะมาแนะนำเป็นลายสะสมของเรื่อง dragonball เนาะซึ่งลายนี้จะมีชื่อว่างาน Banpresto Figure Colosseum นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าภาษาญี่ปุ่นตรงนี้ เท่าที่ไป search มาน่าจะอ่านว่าเป็น Zoukei Tenkaichi Budoukai นะครับ จุดเด่นของงานนี้นะครับก็คือเป็นงานแข่งงานปั้นของ Figure Colosseum ของทางค่าย Banpresto ที่เขาว่ากันว่า เป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดของทาง Banpresto แล้วนะครับ ซึ่งงานนี้ก็มีแข่งกันมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างจะเก่าหน่อย ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นปีสัก 2012 ก็คือ 10 ปีที่แล้ว พอพูดว่า 10 ปีที่แล้วก็รู้สึกแก่ขึ้นมากันในทันทีเลยเนาะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นโมเดลที่แข่งกันในครั้งที่ 2 นะครับ เป็นตัวของซัน goku นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้ารอบนี้รู้สึกมาในคอนเซปต์ที่แบบว่าเป็น dragonball ยุคแรกๆครับ ไม่ว่าจะเป็นลันจี้เถาไปไป คูริลิน goku ร่างเด็ก แล้วก็ราชาปีศาจวัวพ่อของจีจี้เนาะ สำหรับความคิดผมแล้วอะถ้าตัดเรื่องแข่งขันแล้วออกไปนะ รู้สึกงานนี้จะเป็นงานที่แบบว่า เหมือนตัวโมเดลก็จะค่อนข้างที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะตามงานปั้นของแต่ละคน ซึ่ง detail ก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับในอนิเมะหรือในมังงะแบบมากๆแต่ว่าเป๊ะๆตามต้นฉบับอะไรอย่างนี้ แต่ก็จะได้มาเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบ เหมือนงานที่มีเอกลักษณ์มากขึ้นอะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าจะปั้นเหมือนกับทางอนิเมะหรือในมังงะแบบเหมือนอยู่นะ ใช่ไหมลองดูสิ ไอ้เจ้างานนี้นะครับก็คือมีหลายตัวละครมากแต่ว่ามีเลือกให้สะสมกันได้เลย แต่ว่า ก็อาจจะไม่ได้มีแบบว่าครบทุกตัวอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นแบบว่าปั้นตามความชอบของนักปั้นนะครับ อย่างที่เห็นของผมนะครับ สภาพกล่องตอนนี้ก็คือแบบว่าเยินมากเพราะว่าผมได้มาเป็นมือสองเนาะตัวนี้ แล้วก็ ด้วยความที่ว่างานมันเก่าด้วยแหละ ฉะนั้นคนที่เคยเก็บไว้มันก็อาจจะแบบว่าผุพังตามกาลเวลาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้กันเลย รู้สึกว่าผมก็จะมีแต่พวกตัวเอกเนาะแบบตัว villain ตัวอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเก็บสะสมกันนะ อย่างตัวพวก villain ฟรีเซอร์เซลอะไรเงี้ยตู้ผมจะไม่มีเลย เพราะผมค่อนข้างจะเก็บเป็นฝั่ง ฮีโร่มากกว่า ส่วนสูงตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 15-16 เซนนะครับ ฐานก็จะมาในรูปแบบของฐานดำเนาะ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฐานดำนั่นแหละงานกล่องทั่วๆไป ผมมีความรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้จะได้ feeling แบบเหมือน goku ยุคแรกๆนะครับก่อนภาค Z หรือว่าแบบภาค Z ตอนต้นๆอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเท่าที่ดูก็คือน่าจะอ้างอิงมาจากแบบ เป็น dragonball ภาคแรกนะครับช่วงปลายๆเรื่องเนาะ ดูจากชุดแล้วก็สีหน้าอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็น goku ผู้ใหญ่ที่เป็นภาคก่อนภาค Z นะครับก็จะมีงานกล่องค่อนข้างที่จะน้อยเหมือนกันเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันก็อาจจะเป็นแบบว่ามันโผล่มาแค่ตอนท้ายๆเรื่องเนาะ goku ตอนโต เราจะมาให้คะแนนเจ้าตัวนี้กัน ก็เริ่มจากดีไซน์แล้วกันนะครับดีไซน์ตัวนี้ก็ ผมรู้สึกว่าดีไซน์ตัวนี้จะแบบว่าเหมือนได้ feeling ของ goku ยุคที่ต่อสู้ในศึกประลองเจ้ายุทธภพนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขา reference มาจากช่วงไหนของเนื้อเรื่องเนาะ แต่ว่าโดยรวมก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่ ก็เป็นท่าตั้ง action ต่อสู้ธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวามากเนาะฉะนั้นดีไซน์ก็ให้ 3.5 ละกัน แล้วก็มาต่อกันที่ detail นะครับ detail ตัวนี้ด้วยความว่างานมันอาจจะเก่าไปหน่อยผมรู้สึกว่าการลงสีผิวอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบว่า ออกเหลืองมากเกินไป เป็นเหลืองหม่นๆหน่อยหน้าเลยดูซีดๆแปลกๆนะครับแต่ว่าอย่างตรงมัดกล้ามเนื้อตรงช่วงมือนะครับทำออกมาแบบค่อนข้างที่จะแบบละเอียดมากนะครับ แบบมัดกล้ามเนื้อชัดแล้วก็มีเส้นเลือดตรงมือด้วย การลงสีชุด ก็ไม่ได้ไล่สีอะไรมากเนาะแต่ว่ามีการไล่สีอยู่บางช่วงบ้างนะครับ อย่างช่วงที่เป็นรอยยับของเสื้อนะครับจะมีการไล่สีบ้างนะครับ แล้วก็ตรงรองเท้าก็ไม่ได้มีการไล่สีอะไรเนาะ แต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นโมเดลที่เก่ามากๆแล้วได้ detail ขนาดนี้ผมว่าทำออกมาค่อนข้างที่จะดีเลยนะเพราะว่า ความทันสมัยของยุคนั้นกับยุคนี้วิธีการลงสีหรือว่าวิธีการปั้นนะครับมันก็จะมีเทคนิคที่ค่อนข้างน้อยกว่าปัจจุบันเนาะ ซึ่งตัวนี้ถือว่าทำออกมาดี ถ้าเทียบกับปัจจุบันแล้วผมว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยสู้กับตัวงานใหม่ๆได้เลยอาจจะดีกว่าบางงานด้วยซ้ำนะ ถ้าพูดถึงงานใหม่ๆจริงๆผม พูดนิดนึงก็ได้แบบว่ารู้สึกว่าหลังๆอะงาน กล่องอะไรเงี้ยรู้สึกโดนลดเกรดลงเหมือนราคามันขายเท่าเดิมแหละแต่ว่า คือผมไม่ได้มองว่าเขาใส่ใจกับรายละเอียดลดลงนะคือผมมองว่ามันเป็นการลดต้นทุนมากกว่า แล้ว detail ตัวใหม่ๆอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าไม่ได้ละเอียดอะไรมากเหมือนรุ่นสัก 2-3 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็เหมือนเป็นยุคทอง โอเคกลับมาที่ detail ตัวนี้เนาะ detail ตัวนี้ผมให้สัก3ละกัน แล้วก็สุดท้าย Impression นะครับ Impression นี่ผมบอกเลยว่าตอนผมซื้อ ก็คือผมถูกใจมากเลยนะคือผมเห็นก่อนที่จะซื้อตัวกล่องนะครับก็คือมันเป็น unbox อยู่แล้วเนาะ ผมก็รู้สึกว่างานก็น่าจะผลิตออกมาไม่นานมากอะไรอย่างนี้ แต่พอรู้ว่ามันเป็นตัวที่ผลิตออกมาค่อนข้างที่จะนานมากเงี้ยแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า แม่งดีว่ะ ฉะนั้นตรงนี้ Impression ให้4นะครับ สกอร์รวมตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 3.83 นะครับ โอเคเราก็มาสรุปตัวนี้กันดีกว่า โอเคครับสำหรับงาน Banpresto Figure Colosseum ตัวนี้นะครับผม ก็ จะบอกไงดีคือผมก็ไม่ได้ชอบทุกตัวที่ทำออกมาขายเนาะแต่บางตัวจะรู้สึกว่ามันสวยดีหรืออะไรเงี้ยแต่จะรู้สึกว่าด้วยความที่ว่ามันปั้นออกมาไม่ค่อยเหมือน ตัวที่แบบว่าเป็นอนิเมะหรือมังงะอะไรเงี้ย เวลาตั้งโชว์รวมกับตัวอื่นผมก็จะรู้สึกว่ามันจะแบบว่าค่อนข้างที่จะโดดไปหน่อยแบบ มันจะเด่นกว่าใครเพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าลายเนี้ยน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบเป็นงานที่แบบว่ามี character หน่อยๆอะไรอย่างนี้มากกว่า อย่างเช่นงานที่แบบว่า เหมือนอย่างเช่น goku ที่ใส่เป็นชุดที่แบบว่าเป็นใส่ชุดหงอคงหรือใส่ชุดทหารอะไรอย่างเงี้ย น่าจะออกไปใน mood ของทางฝั่งนั้นมากกว่านะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานกล่อง Banpresto Figure Colosseum ซน goku ตัวนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมารีวิวอะไรกันต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ